วันนี้นะคะ พินก็จะมาบอกทุกคนว่า สิ่งที่เราทำกันนะ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกไลฟ์สด เป็นการฝึกสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เราฝึกกันเพื่อที่จะให้เราเป็นมืออาชีพ แต่สิ่งที่เราจะเป็นมืออาชีพได้เนี่ย มันก็ต้องมีการฝึก ซ้ำๆ ฝึกฝนบ่อยๆ เช่นกัน วันนี้เราอยากทำ YouTube เป็น เราอยากทำ TikTok เป็น สิ่งที่เราควรรู้ในระบบของ TikTok และเครื่องมือของ TikTok ใครๆก็พอทำได้ แต่พี่จะยกตัวอย่างว่า เราควรที่จะรู้มากไปกว่านั้นอีก คือการที่เราจะทำลิงก์หรือการที่เราจะย่อลิงก์เพื่อที่จะเอาไปใส่ แล้วก็ให้ลูกค้าหรือแฟนเพจของเรา เอ่อ เขาเรียกว่า เอฟ ซี ของเรากดเข้ามาแบบง่ายดาย ทำให้ธุรกิจของเรามันจะโตได้ง่ายขึ้น แล้วก็เป็นมืออาชีพขึ้น เช่นเดียวกัน วันนี้ถ้าเราเองเนี่ย เราไม่ได้ผ่านการฝึกฝน เราไม่ได้ผ่านการลงมือทำซ้ำแล้วซ้ำอีก เราจะรู้ไหมว่าเราจะใช้เครื่องมือเราอย่างไร เหมือนเรามีโทรศัพท์ เราก็รู้แค่อ่ะเล่นเฟซเล่นไลน์โทรออกโทรเข้า แต่เราไม่สามารถรู้เลยว่าในเครื่องมือนั้นใช้อะไรได้มากกว่านั้นอีก นะ พินเองพินก็พยายามฝึกฝน จนพินเองพินก็สามารถที่จะทำลูมเป็น สามารถที่จะทำ YouTube เป็น สามารถที่จะทำช่อง TikTok ต่างๆ ได้เยอะมาก ได้หลายช่องมากๆ แล้ววันนี้พินก็กลับมาโฟกัส YouTube อีก เห็นไหม ในธุรกิจเราเราก็ทำได้ค่ะ เราเข้าไปในลิงก์การตลาดของเรา เราเข้าไปดูระบบหลังบ้านของเรา เราเข้าไปดูว่าวันนี้เราได้เงินเท่าไหร่ เราจะเบิกเงินไปไหนที่ไหนอะไรอย่างไรทำอย่างไร เรารู้หมดเลยค่ะ ถึงเวลาอย่างเช่น ซิมของเราขาดอายุเมื่อไหร่นะ ในซิมปันสุขเราเข้าไปดูระบบ เรารู้ว่าเราจะทำอะไรตรงไหน อ่ะ ถึงเวลาทำอะไรบ้าง อ่ะ ดอกได้เท่าไหร่ ฝากเงินเอาไว้ ซื้อหุ้นเอาไว้ มีรายได้เท่าไหร่ แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเป็นมืออาชีพนะ เราก็สามารถส่งต่อธุรกิจหรือ เอ่อสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นระบบอะไร ให้กับคนอื่นได้ นะคะ พินก็อยากจะฝากบอกทุกๆคนว่า เราควรเป็นมืออาชีพค่ะ เดี๋ยวนี้คนที่เป็นมืออาชีพเขาสามารถที่จะจับเงินบนอากาศ แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเอาเอามาเป็นสามารถเอามาเป็นทรัพย์สินของเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบพาสซีฟก็ดีนะ หรือเงินเดือนหรือรายได้จากการทำรีวิวต่างๆก็ดี ทั้งนี้และทั้งนั้นก็คือเกิดจากการที่ทำซ้ำๆทำต่อเนื่องทำจนเป็นเนื้อเดียวกับสิ่งสิ่งนั้น แล้วก็เป็นมืออาชีพ